ก็แผลที่สองนะครับ ยาวไปครับ ว่าเรานี้แจ้งมานะครับ ว่าปั๊มน้ำทำงานเองทั้งที่ไม่ได้ใช้น้ำนะครับ จากเวลาดูแล้วดังทุกหนึ่งนาทีสิบหกวินาทีนะครับ สำรวจแล้วพบอยู่บริเวณ ข้างห้องน้ำครับ อยู่แถวๆนี้นะครับ จะทำการเจาะลงไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่รั่วนะครับ ก็จะเป็นท่อ พี อี นะครับ พี อี เกษตรหมู่บ้านนี้ชอบใช้ อันนี้นะครับจะเป็นบริเวณที่รั่ว
Wow.
อันนี้ก็จะเป็นการต่อท่อ พี อี เกษตรนะครับ ต้องใช้เกษตร ต้องใช้ข้อต่อเกษตรนะครับ ถ้าใช้แบบธรรมดานี้ไม่ได้นะครับหลวม ไม่อยู่ อันนี้เลยต้องมาหมู่บ้านนี้ต้องพก พี อี เกษตรมาโดยเฉพาะเลยนะครับ อันนี้นะครับจะเป็น ท่อที่แตก แตกเออแถวงอนี่แหละครับ ใช่ไหมเออ เออโอเค อันนี้ก็ได้ทำการตัดต่อท่อใหม่แล้วนะครับ ทางนั้น นี่ก็จะเป็นข้อต่อ พี อี นะครับ เห็นไหม ส่วนอันนี้ก็จะเป็น พี อี ที่แตกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวรอกาวแห้งก็เทสปั๊มมาอีกรอบนึงนะครับ หลังจากเปิดปั๊มแล้วก็ เช็คหยดรั่วซึมนะครับ ถ้าไม่มีหยดรั่วซึมก็ จับเวลานะครับอันนี้ก็ไม่มีหยดซึมอะไรนะครับอยู่นะครับต่อ อันนี้ก็ไม่มีหยดซึมแล้วนะครับเช็คเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็เหลือแต่จับเวลาปั๊ม เดี๋ยวจับสักสิบสิบห้านาทีนะครับถ้าไม่ดังก็กบ กบเหมือนเดิมใช้กระเบื้องแผ่นเดิมนะครับ หลังจากซ่อมจุดนี้ไปแล้วนะครับจับเวลาได้หนึ่งนาทีสามสิบหกวินาทีนะครับปั๊มมีการทำงาน สำรวจแล้วรั่วอยู่ รั่วอยู่บริเวณนี้นะครับ รั่วระหว่างบายพาสที่จะเข้าบ้าน ก็จะเป็นแผลรั่วแผลที่สองนะครับ ยาวไปครับ แผลรั่วแผลที่สองนะครับตำแหน่งเดิมตรงงอนะครับ นี่หักหัก ตอนนี้ก็ได้ทำการตัดต่อแผลที่สองนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นนะครับว่ามีแผลที่สามหรือเปล่าเดี๋ยวรอกาวแห้งก็จะจับเวลาอีกรอบนะครับ อันนี้ก็ได้ทำการเปิดปั๊มแล้วนะครับเดี๋ยวเช็คจุดเลือดซึม แล้วก็จับเวลาปั๊มนะครับ หลังจากจับเวลาได้สิบห้านาทีนะครับปั๊มก็ไม่มีการทำงานแล้วนะครับรั่วสองจุดครับ อันนี้ก็ได้ปิดพื้นผิวอันนี้แผลแรกนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแผลที่สองนะครับ แผลที่สองใช้แผ่นเดิมนะครับเรียบร้อยครับจบงานครับขอบคุณครับ